ดีใจมากค่ะปลื้มมาก ไม่คิดว่าจะได้ใกล้ชิดท่านแบบ
สัมผัส
สัมผัสได้ขนาดนี้ได้เห็นเคยดูแต่ในทีวีติดตามข่าวท่านอยู่ต่างประเทศแต่วันนี้ได้เห็นตัวจริงๆของท่าน
ตัวเป็น
ดีใจปลื้มเลย
คุ้มมาก
บอกไม่ถูกเลยว่าปลื้มขนาดไหนแต่ยอมรับว่าแบบ มันสุดๆเลยอะพี่สุดๆเลย อย่างอย่างพวกหนูมันคนเบื้องล่างเนาะโอกาสจะได้เห็นแบบนี้มันแทบไม่มีเลย จะได้เจออย่างเงี้ยเราเข้าไม่ถึงไงคะแต่วันนี้ท่านเข้ามาหาเราเองอะ ดีใจมาก <laughs>
เมื่อวานนี้ร้องไห้อยู่สองคน
ดีใจตอนแต่ตอนน้ำท่วมไม่ต้อง
สองเช้า
มาเอาไม่ทันไง
พูดถึง ร้องแล้ว
ไปแล้ว
มันไม่เหลืออะไรแล้วครับมันมันแบบ
ไม่เหลืออะไรแล้วเอาได้แต่เสื้อผ้ามาใส่
มันจุกในอกเลยอะพี่ หนูเก็บอะไรไม่ได้เลย
หมด
มันหมดหวังเลยก็ยังคิดในใจยังดีนะเออเนี่ยแค่น้ำท่วมถ้าไฟไหม้เราคงไม่เหลืออะไรเลย แต่ยอมรับว่าที่นี่ทางนายกอบตทุกคนดูแลดีค่ะทั้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็
ผู้ช่วยหน่วยงานทุกคน
ทุกคนเลยผู้ช่วยทุกคนเลยทุกหน่วยงานเลยเข้ามาช่วยเหลือค่ะ
อืม